เจอหม่องนี้ต้องร้องว้าวจ้ะ โอ้ยเนาะ สะออนเด้ สะออนเจ้าของ ดีใจเด้ มาเก็บเห็ดนำกันจ้า ไปซะมาจ้ะ สองสามดอกเลย นี่ อุ้ย ตายแล้ว นี่ค่ะ โอ้ย เทื่อแรกของการได้เก็บเห็ดระโงก เทื่อแรกของปีนี้เลยจ้า อุ้ย ดีใจเด้ อีกดอกหนึ่งใกล้ๆจ้ะ อุ้ย รอคอยมานาน มักเก็บเห็ดระโงกจ้ะ มันงาม อีกดอกจ้า อันนี้สามดอกพุ้นนะจ้ะ กำลังเป็นไข่ นี่ คักแท้ โอ้ ไข่ใหญ่ขนาด โอ้ ตัวนี้เบ้อเร่อเลยจ้ะทุกคน อย่างใหญ่ อ้าย หมาก็ได้ ว้าว อีกแล้วจ้ะ อยู่นี่ สองดอก อยู่พุ้นอีกสองดอกจ้า เก็บเห็ดนำกันจ้า มีคนมาหาแล้วเมื่อวาน เขาเจ้าซะอันใบตองนะจ๊ะ มาเก็บดอกนี้จ้ะ โอ้โห ดอกใหญ่อีหลีดอกนี้ นี่ค่ะ เบ้อเร่อเลย ดอกนี้กำลังเป็นไข่จ้ะทุกคน โอ้ ฟ้าวเก็บก่อน บ่ซั้นน่ะหมาก่อกวน เลียหูอยู่ เขาฮู้ว่าเห็ดออกนะจ๊ะ เขาเจ้ามาหาตั้งแต่เมื่อวานนี้ ผู้เจ้าเขากำลังมามื้อนี้ โอ้ย นี่ นี่จ้ะ จ้า โชคดีเด้อ บ่คิดว่าสิได้เห็ดเด้นี่นะ เขาคือฮู้เนาะว่าเห็ดสิออก บัดเฮาละบ่ฮู้ สองไข่จ้า ทุกคน คือโชคดีแท้ ไข่กำลังอันนี้เลยนี่ สามอันพุ้นจ้า สำพอเนาะ เขาเจ้าจั่งซะ อุ้ย สามอันพุ้น เขาเจ้าซะ โอ้ย มีสีไข่พุ้นเด้อจ้า โอ้ย นะ มีไข่น้อยด้วยค่ะ อ๋อ ดีใจเด้ทุกคนเอ้ย หาเห็ดนำกันเด้อจ้า ดีใจหลายจนลืมสวัสดีซุผู้ซุคนเด้อจ้า มาหาเห็ดนำกันเด้อ โอ้ ได้ทั้งเห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวจ้า เขาเจ้ามาหาแล้ว มาหานำหลังเขาก็ยังได้ ขอบคุณเด้ ขอบคุณ เจอหม่องนี้ต้องร้องว้าวจ้ะ โอ้ยเนาะ สะออนเด้ สะออนเจ้าของ ดีใจเด้ มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เก็บดอกน้อยก่อน แต่มันอยากขึ้นรานะคะ จักมันเป็นหยัง โอ้ย ขอแหน่เด้อ บ่งกือเอ้ย แบ่งกันกินเด้อจ้า โอ้ย ปีแรกของการเก็บเห็ดระโงกเด้อ ผู้อื่นเขาเก็บดีๆ แต่ผู้เจ้ามันยังบ่ได้เก็บจ้า เพิ่นซะไว้น่าจะเป็นเมื่อวานนี้ล่ะค่ะนี่ สังเกตเบิ่งนะ เห็นเขาเจ้าเก็บนะ กองกองกองไว้ มันละอ้อมมองแปนพี้ใด ฟ้าวเก็บ ย่านหมามาขวัดจ้ะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ ยังเหลือจ้องพุ้นสองดอกได้จ้ะ ไปเก็บฝั่งนั้นนำกันจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย โชคดีกะด้อ ขอบคุณที่ดลบันดาลใจให้มื้อนี้นะ อยากมาเบิ่งเห็ดระโงก เอ้า มีอีกดอกหนึ่งลี้อยู่ในใบไม้จ้าทุกคน อยู่ทางภูเฮานะ เห็ดมันออกจ้า ก็เลย โอ๊ย มาเลาะเบิ่งทางนี้ก่อนนะว่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ แอบอยู่ แอบ เราแอบ แอบแบบสวยๆ นี่ค่ะ โอ้ย ดีใจเด้ เอ้า หักซ้ำ ดีใจหลายก็ดี เอาไว้เป็นเสืออยู่นี่เนาะ ถมดินไว้จ้ะ หมู่เดียวจ้ะ โอ้ย ได้แกงอันถ้วยหนึ่งพุ้นเด้อนี่เด้อ เห็ดลงอันนี้นำกันจ้ะ อุ๊ย ขอโทษ รุนแรงขนาดเลย หลุดซ้ำจ้ะ เอามาไว้นี่เรียง เฮ้ย โชคดีแท้ ดอกน้อย ป่ะ ไปหาเห็ดต่อจ้ะ ซะไปซะมาจ้ะ สองสามดอกเลย นี่ อุ้ย ตายแล้ว นี่ค่ะ โอ้ย โอ้ ตาย ยังมีอีก น่ะ น่ะ ว้าว เก็บนำกันจ้า โอ้ย ดีใจอีหลีจ้ะ ขอบคุณ ขอบคุณ จักอันคึดใจเลอจั่งอยากมา แต่ว่าอันเมือบ้านเจ้าของแล้วเขาเจ้าไปหาเห็ดได้โลด โอ้ย ลองมาหาเบิ่งก่อนนะว่ะ พุ้นน่ะ สามดอกพุ้นจ้ะ ดีใจขนาดเลย แล้วได้เห็ดอีหลี บ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้จ้า โชคดีขนาดเลย หมานอีหลีมื้อนี้ สี่ดอกเลยเด้อจ้ะนี่ โอ้ย อยู่เทิงภูนะยังเป็นไข่อยู่ค่ะ เพิ่นเก็บลงมาก็เลยถามเขาเจ้าว่ามันกำลังออกอยู่เทิงภูนะ อุ๊ย นี่เลยจ้า จักดอก สอง สี่ หก แปด เก้าดอกจ้ะ เก็บก่อน เก็บเอาใส่ตะกร้าจ้ะ อ้าย สะออนเด้ จั่งเมือล้างอยู่เฮือน เปื้อนแน่จ้ะ กะอย่ามัน นี่ เอาวางลงเลย ไปซะมาขุยลุยอยู่จ้ะผู้ ตามใบตองเขาเจ้าปกจ้ะ ก็ได้อีกสองไข่จ้า โอ้ เบ้อเร่อเลยจ้า ที่หาได้จ้ะ ได้ส่ำนี้ละ โอ้ย ได้หลายอยู่เด้อทุกคน ดีใจขนาด เก็บเห็ดเทื่อแรกเลย เห็ดระโงกปีนี้นะ เห็ดแนวอื่นยังได้เก็บละ เหลือเห็ดระโงก ได้ทั้งเหลืองทั้งขาวเลยจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่รับชมคลิปจ้า ได้หน่อไม้พร้อม <laughs> นี่ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ เอาไปแกงจ้ะมื้อนี้